สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับแจ็คคอมนะครับผมอาการของเครื่องปริ้นนะครับรุ่น Canon ตระกูล G2000 นะครับผม 2000 ซีรีส์นะครับตัวนี้เป็น 2010 นะครับอาการก็คือเหมือนเครื่องจะปกตินะครับแต่ว่าเวลาเราปริ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะปริ้นให้ดูนะครับ ครับดูดกระดาษนะครับเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆครับผม ลักษณะการดูดกระดาษนะครับดูดไม่ไปนะครับมันเหมือนมีอะไรค้างๆติดๆนะครับ ถ้าเกิดเจอการนี้ครับนะสมมติว่าดูอะไรไปรหัสของCanon จะเป็น E02 เนาะตามปกติมันขึ้นบ่อยๆนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสันนิษฐานได้เลยนะครับเกิน 80% ถึง 90% ต้องมีอะไรติดอยู่นะครับอย่าไปสงสัยพวกฟีดกระดาษพวกอะไรว่าการดึงเนี่ยมันดึงเอียงๆครับมันดึงเอียงๆดึงไม่ไปสักทีนะมันต้องมีอะไรติดแน่นอนนะครับคราวนี้เราก็ต้องมาจัดการกับมันครับไม่ต้องไปเปิดยุ่งกับตัวด้านหน้านะครับเพราะว่าอันนี้เรายุ่งกับตัวด้านหลังอย่างเดียวนะครับและก็คือก็ขันน็อตนะครับจะมีน็อตอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ2ตัวนะครับผมขันออกไปก่อนนะครับ อย่าลืมปิดเครื่องด้วยนะครับเพื่อความสบายใจนะครับผมจะไปโดนอะไรมานะครับ เราก็ถอดตัวชุด รองกระดาษออกนะครับผม จะเห็นนะครับอันนี้ให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนของ supply นะครับอันนี้ก็จะเป็นซับหมึกนะครับผมซับติดกันเลยครับซับหมึกกับ supply นะครับของ Canon จะวางไว้ลักษณะแบบนี้ครับถ้าเอ่อล้นมามันก็จะไหลไปทั่วเครื่องนะครับต้องระวังดีๆนะครับต้องเช็คบ่อยๆครับ คราวนี้ก็คงต้องมาส่องดูก่อนที่ฝีกระดาษนะครับ ว่ามีอะไรไปตกค้างหรือเปล่านะครับ ผมเจอแล้วครับ ไม่รู้ว่ากล้องเจอหรือเปล่าแต่ผมเจอครับผม แต่อยู่ค่อนข้างลึกมากเลยครับ นี่ครับผม นี่เลยครับตัวการนะครับของ แค่ตัวนี้ตัวเดียวทุกอย่างก็จบครับผม ดูได้แน่นอน 100% ครับ ส่วนเรื่องของ หมึกออกไม่ออกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่อันนี้น่าจะเคลียร์แหละอย่าไปสงสัยตัวชุดกระดาษชุดยางลูกยางอะไรครับตอนนี้ถ้าเป็นลักษณะดูแบบนี้ให้สงสัยว่ามีอะไรค้างก่อนนะครับค่อยมาเคลียร์เรื่องชุดยางทีหลังนะครับผม โอเคผมจะประกอบเข้าไปละ เปิดเครื่องรอเลยก็ได้ครับผม โอเค มาลองปริ้นอีกทีนะครับ กดเลย น่าเห็นไหมครับดูดเข้าเรียบร้อยแล้ว ปกตินะครับ ต่อไป คลิปต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องการล้างหัวหมึกนะครับของ G2000 นะครับสำหรับนี้ก็นี่ครับเคลียร์ครับเรียบร้อยครับผม